ผมยูริ YOOCH สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีไอเทมเด็ดๆมาแนะนำกันนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าใบหน้าของเราเนี้ยคือส่วนที่เราดูแลรักษาอย่างดีนะครับ แต่ทำไมมันยังเกิดสิวได้นะครับ ในวันหนึ่งๆนะครับ มือของเราเนี้ยไปจับไปโดนอะไรมาบ้างนะครับ แล้วเราก็เอามือของเราเนี้ยที่มันสกปรกนะครับ มันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ แล้วเราก็เอามาจับโทรศัพท์มาเล่นโทรศัพท์นะครับ แล้วเวลาที่เราจะคุยโทรศัพท์นี้นะครับ เราก็เอาโทรศัพท์มาแนบกับใบหน้าของเรานะครับ ช่วงนี้แหละนะครับ ที่สิ่งสกปรกที่อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของเราอะจะมาสัมผัสกับใบหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวได้เลยนะครับ และก็เป็นเหตุผลที่ผมจะมาแนะนำไอเทมเด็ดๆในวันนี้นะครับ แทนแทน และนี่ก็คือ GQ Smart Clean ผ้าไมโครไฟเบอร์ทำความสะอาดผิว ยับยั้งแบคทีเรีย เรามาแกะถุงออกกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีที่สำหรับฉีกแกะถุงออกนะครับ ฉีกเลยครับ ปุ๊บ นี่ครับ ผ้า โอ้โห ดูดีมากเลยนะครับ ลองคลี่ออกนะครับ นี่ผ้าถ้าเทียบกับฝ่ามือนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยผ้านะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะมีขนาด 15 เซนติเมตรคูณ 15 เซนติเมตรนะครับ ข้างบนนี้นะครับก็จะมีห่วงสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ โดยประโยชน์ของห่วงเนี้ยเราสามารถเอาไปแขวนหรือว่าเราจะเอามาพับแล้วก็ จัดเก็บแบบนี้นะครับ ผ้าก็จะไม่แดงมากนะครับ ก็จะออกเป็นชมพูชมพูหน่อยนะครับ เรามาฟังข้อดีของเจ้าผ้านี้กันนะครับ อย่างที่1คือมันสามารถเอาไปทำความสะอาดได้ทุกพื้นผิวเลยนะครับ อย่างที่2เส้นใยของมันนะครับ มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดสูง อย่างที่3มันสามารถซักได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย อย่างที่4มันไม่ใช่แค่ผ้าเช็ดธรรมดานะครับ แต่มันยังสามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ อย่างที่5มันสามารถจัดเก็บได้ง่ายนะครับ ต่อไปเรามาลองเอาผ้าตัวนี้ไปเช็ดทำความสะอาดกันนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะเอามาทดลองวันนี้ก็มีด้วยกัน 5 อย่างนะครับ อย่างแรกที่เราจะมาทดสอบนะครับ ก็คือโทรศัพท์นะครับเราจะลองเช็ดโทรศัพท์นะครับ ว่ามันจะสะอาดไหมนะครับ ลองดูครับ นี่สะอาดใสเลยนะครับ อย่างที่2เราจะมาลองเช็ด iPad กันนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้มีสิ่งสกปรกเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดกันนะครับ รวดเดียวครับ สะอาดขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ อย่างที่3ก็คือนาฬิกานะครับ แค่นี้ครับ สะอาดหมดจดเลยนะครับ อย่างที่4นะครับ ผมก็จะมาลองเช็ดหน้าจอของโน้ตบุ๊กนะครับ ลองดูครับ ดูครับ นี่คือสิ่งสกปรกนะครับ ที่เราเช็ดออกนะครับ อย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับ เราก็จะเอามาเช็ดเลนนะครับ โดยการเช็ดเลนนะครับ ก็แนะนำให้เราเป่าก่อนนะครับ เป่าฝุ่นออกก่อน เป่าสิ่งสกปรกมาให้มันออกก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็เอาผ้าเช็ดนี้นะครับ มาเช็ด หรือถ้าใครมีน้ำยานะครับ ก็สามารถใช้ควบคู่กับน้ำยาได้นะครับ การเช็ดเลนนะครับ ให้เราเช็ดจากตรงกลางก่อนนะครับ ให้เราเช็ดตรงกลางแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนจนสุดนะครับ แค่นี้นะครับ เลนของเราก็สะอาดใสวิ้งเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวผ้าเช็ดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ผมมีไอเทมอะไรเด็ดๆ ผมจะมาแนะนำอีกนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ